สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาทำงานไปถึงไหนแล้ว เฮ้ย เอ็งกินเลย เอ็งดูทางนี้ จะงั้นนะ
แซ่บ เอ้ย กระดาษอะไร
ทำงานเดี๋ยวข้าวเช้า ข้าวเที่ยง มีข้าวเย็นอีก
ทำงาน โอ้ เดี๋ยวมีข้าวต้มอีก
อยู่บ้านนี่เมียดูแลอย่างนี้ไหม นี่
เฮ้ย ใส่ห้า เดี๋ยวให้น้ำซุปครับ ถ่ายรูปอะไร โอ้ ไม่เรียบร้อย มาเบียดเรา จะตนาแต่บ้าน บ้านจะเบียดเร็ว นี่เลย บัดเองบัดกี่ปี
เธอเว้ย
บัดรวดนะ บัดนี่รวด
ก็โนบัดโนเบิกโนนี่ให้
รู้จักกี่ตรับมุน ไฟไม่ปิดเลยเนาะ เดินเดินเองครับ ปัจจุบันนะ
สรุปแม่งเบอร์รวดบ้านเอง
ห้ามรวดเหรอ
ฮะ
เบอร์รวด
เตะได้ตีกราวนะ
ตอนพรึบปัด พอแต่กี่สรองตัวกรอมมันกรอมใจติดแต่ กรอมกลางใจติดเนี่ย ម្សិលមិញជីក្រេម ទៅវាសឹមទៅក្រម សឹមលើនេះ
យ៉ាងលិចលឺ អេ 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 លេចាញ់ទឹកចេះហ៎
ចាញ់ទឹក ស៊ី នេះหน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย
เดี๋ยวพามาดูหน้างาน เป็นรูปเป็นร่างหรือยัง ช่วงบ่ายฝนก็จะตกนะ ฝนนี่มันชอบมาช่วงบ่าย นี่เขาว่าขุดสระได้น้ำ ได้ของเขาจริงๆ อันนี้ยังไม่ได้แต่งขอบนะครับ นี่ เอาแต่แต่งจะเป็นเหลี่ยมๆ มา เอ๊ะ มันก็ทำได้นี่หว่า นี่ มีเกาะกลางน้ำด้วย เอาไว้หยอกกันแล้วโดดลงน้ำ นี่นะครับ นี่ขุดสระเนี่ยต้องแบบนี้นะครับ ไข่ปลาอย่าให้มี ถ้ามีก็ถือว่าไม่ผ่าน ทางนั้นก็อาจารย์คริสกำลังไล่เก็บ ฝนตกมาก็เลยทำให้ยาก จมบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่เป็นปัญหา ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับทีมงานมึน นี่ข้าวเที่ยง เดี๋ยวก็ข้าวเช้า เดี๋ยวข้าวเที่ยง ต้องส่งเขาครับนี่ ต้องส่ง นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่ไม่ใช่อาจารย์นะนี่นะ นี่ต้องดูแลเขาอย่างดี นี่ถึงเวลาก็ต้องส่งข้าว นี่ฝั่งซ้ายสุดเนี่ย จารย์แยบ นี่ตรงกลางก็อาจารย์ใหญ่เลย อาจารย์จักร ทางโน้นก็อาจารย์พงษ์ ความមួយទេ អាញោរមូលលើ ក៏រដាអាចារ្យគេความเนี่ย <coughs> មើលនេះនោះ មើល <laughs> ទុកវត្តនេះ <laughs> นี่ไม่แต่อาจารย์นะนี่ มันธรรมดา นี่ ไม่ใช่ธรรมดานะ นี่ ส่วนคันนี้ก็สมุตโมนะฮะ มีลายไหม มีตูดลายไหม อ๋อ ยังไม่ลาย นี่วันนี้ก็น่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน น่าจะมาอีก เดี๋ยวก็จะมาอีกแล้ว นี่ ทางนี้ยังไม่เสร็จ นี่ทางนี้ก็กำลังไล่มาแล้ว เก็บบดอัดในอย่างดีนะครับ สระลูกนี้นี่ โอ้ย สวยสดงดงาม เนี่ย ลึกพอดีเลยครับ นี่เอาปลาง่ายเลย นี่หว่านอะไรก็ลึกอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ 2 เมตร สระลูกนี้เอาแค่ 2 เมตร พอดีหว่าน จับปลาจับอะไรง่ายนะครับ ลงไปทำอะไรละง่าย แต่ถ้าลึกเกินก็จะยากหน่อย นี่ สมุตโม SH 130 นะครับ เบอร์นะครับ เบอร์ติดต่อสายด่วนเขาครับ 1462 นี่โทรได้ทุกวัน เขาบอกว่าโทรได้ทุกวันครับ แต่จะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่ หรือว่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปดูเหลี่ยมสระนะครับ เหลี่ยม เอาดูเหลี่ยมทรงเลย เอาตรงมุม ว่าเป็นมุมเป็นฉากดีไหม ต้องมี QC คอยตรวจ ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ติชมกันได้นะครับ คอมเมนต์มาติชม ว่าอาจารย์จักรนี่รังสรรค์สระลูกนี้เป็นยังไง ผ่านหรือไม่ผ่าน ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ สำหรับทีมงานของป๋าสุน นี่ นี่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ก็ดูให้คะแนนไปด้วยนะครับ ติชมได้นะครับ ติชมได้ นี่นะครับ นี่ เราไม่ได้ใช้ปีกนะครับ เดี๋ยวซูมก่อนนะพี่น้อง แม่ เอ้ย ตัวใหญ่อะ เจียวเล็กนี่ นู่น นู่น โอ้ นี่นะครับ เราใช้ปุ้งกีแบบดิบๆ เลยนะครับ ไม่มีปีก นี่อาจารย์บอกว่า ใช้ปีกนี่มันไม่ใช่อาจารย์ อ๋อ นี่ครับ ดูนะครับ ขอบสระ อันนี้ก็ฝนด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ไม่เป็นอุปสรรค นี่มุม นี่มุมธง นี่จะ นี่นะครับ เป๊ะเป๊ะเดะเดะ เป็นไดล่ะ นี่เกาะกลาง จัดให้ต้นไม้ยังอนุรักษ์เอาไว้ ส่วนขอบสระมุมสระนี่ก็ถือว่า นี่มาตรฐาน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ สระเลข 8 ที่เรารังสรรค์เอาไว้ในรอบก่อน โอ้ อะไร โอ้ โอ้ ลิก โอ้ อันนี้ก็เป็นเลข 8 นะครับ อันนี้ที่เราขุดรอบก่อน นี่น้ำไหลมาแล้ว นี่นะครับ ขอบสระก็ยังเป็นขอบสระอยู่ แจ๋ว นี่ทางนี้รถไถก็ดัน เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เก็บ นี่ขนาดฝนตกหนักๆ สองสามรอบแล้วนะครับ นี่ก็ยังไม่พัง ยังไม่อะไรนะครับ ขอบสระจะเป็นลูกรัง นี่ก็ถือว่าแข็งแกร่งแน่นอน ส่วนข้างล่างจะเป็นดินเหนียวนะครับ แน่น นี่ถือว่า นี่ ทางนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่รอบนี้ก็มาขุดเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้รอบก่อนเป็นเลข 8 นี่ใช้งบประมาณก็ยังไม่ถึงแสนนะครับ ตัวนี้ เจ้าของถูกใจมากเลย นี่น้ำก็มีเข้าแล้ว เนี่ยทางเข้าเนี่ยครับ ทางน้ำเข้านี่เจ้าของไม่ยอมใส่ท่อนะครับ เอาท่อ PVC มาใส่ยาวๆ นะครับ ใส่แบบยาวๆ เลย เวลาน้ำมันไหลมามันจะตกเลย ยังไม่ได้แนะนำนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ซื้อท่อ PVC มาใส่ นู่น ดูเจ้าของเขาใส่ เดี๋ยวจะได้รถแมคโครอยู่ก็จะได้ ขอบสระมันจะได้ไม่เสียหาย ถ้าปล่อยให้น้ำไหลกระโชกอย่างนั้นก็ไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือ อันนี้ก็วันนี้น่าจะจบนะครับ น่าจะจบสำหรับการขุด แล้วก็ตีขอบตีมุม แล้วก็เดินแต่งข้างบน เอา ส่วนคลิปนี้ครับ อยู่กับทีมงานเรานะครับ รถดั้มซิ่งดินระเบิด หรือว่าทีมงานป๋าสุนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ